ติ๊นาเคลื่อนไหวบอกพ่อแม่ หลังมีดราม่ารู้เลยว่าสู้ขนาดไหน ติ๊นาศุภนาฎโพสต์แล้วหลังดราม่าทำบุญให้พ่อแม่ ท่ามกลางแฟนนางงามที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับอิงฟ้าวรหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และบอสใหญ่อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลหลังเคลียร์ใจจบทุกประเด็นดราม่าแบบสวยๆเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงเรื่องของตอนอที่อิงฟ้ายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่จริง แต่ยังไม่ได้คบกัน และไปสิงคโปร์ด้วยกันจริง ส่วนตัวนวัฒน์ไม่เห็นด้วย และให้ข้อคิดว่า Lucky in Game มักจะไม่ Lucky in Love ถ้ารักจริงต้องรอได้อีก 3 ปีค่อยคุยกันใหม่ ซึ่งอิงฟ้าก็รับปากว่าจะตอบสนอง ค่อยเป็นค่อยไป และจะดีขึ้น กระทั่งล่าสุดติ๊นาเคลื่อนไหว โพสต์ภาพขณะไปทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ ที่จากไปครบรอบ 6 ปี และระบุข้อความว่า วันนี้ติ๊นามาทำบุญครบรอบ 6 ปีป๊าป๊ามาม้ารักป๊าป๊าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคิดถึงมากขึ้นทุกวันนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ลูกสาวป๊าป๊ามาม้าเก่ง